ครับสวัสดียามเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาเนาะชม อหอยเชอรี่ที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็น สระน้ำของเรานะครับผมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับผมเราก็เอากระชังหอยเชอรี่มาใส่ไว้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูหอยเชอรี่ของเราว่าเขา กินอะไรบ้างนะครับผมว่า พืชผักหรือว่าผลไม้ที่เราจะให้เขากินอ่ะเขาสามารถกินอะไรได้บ้างเนาะเขากินได้หลากหลายมากครับผม ก็อันนี้ก็กระชังที่เราเลี้ยงไว้นะครับผม ก็จะเห็นความหลากหลายของเขาอันนี้อายุ ประมาณ เดือนครึ่งครับผมอันนี้ตัวประมาณเดือนครึ่งนะครับขนาดนี้ตัวเขา มันก็จะหลายไซส์นะครับผมเพราะเราเอาไข่มาได้ไม่พร้อมกันนะไอตัวใหญ่ๆแล้วก็เนี่ยไซส์เนี่ยประมาณสักเดือนครึ่งได้นะครับผมก็จะมีคละไซส์กัน ครับผมก็จะมีความหลากหลายอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเขากินอะไรบ้างนะครับผม อ่าชุดที่แล้วเราบอกว่า น้องหอยของเราเนะ่ะเขากินผักไชยาผักผงชูรสนะครับผมซึ่งในสวนเรามีเยอะมากเราก็เอาตัวเนี้ยไว้เป็นหลักก่อนว่าเขาต้องกินอันเนี้ยแน่นอนแหละแต่ตอนเนี้ยเราหาของเสริมมานะครับผมของเสริมที่เรามีในสวนเรานี่แหละ เราก็เอามาใส่ให้เขากินนะครับผมแต่ส่วนอันนี้เรามาดูอันแรกเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นดอกนะครับผม เป็นดอกของ อ่าต้นลิ้นฟ้านะครับผมหรือว่าต้นเพกานะครับผมอันนี้เป็นดอกเขาที่เขาร่วง อ่าดอกนี่คนก็รับประทานได้นะครับแต่พอร่วงมาแล้วเราเอามาให้หอยอ่าอันนี้จะเห็นว่าเขาน้องหอยเกาะ เยอะมากครับผมเขาจะชอบกินมากอันนี้เป็น อ่าดอกเพกานะครับผม อ่าส่วนอันนี้ที่เราเห็นเป็นใบๆนี่นะครับผมก็จะเป็นใบของเพกาเหมือนกัน นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบเพกาแล้วก็จะเป็นก้าน ครับผมเขาก็จะเกาะนะครับผมเขาก็จะเกาะตามใบตามก้านของเพกา แล้วเขาก็จะกินนะครับผมอันนี้จะเป็นใบแล้วก็ก้านของเพกานะครับผมส่วนมาดูอีกอันนึงอ่าอันนี้จะชอบมากนะครับผมพวก อ่าที่เป็นเนื้อในกลวงๆหน่อยครับผมอันนี้จะเป็น อ่าข้างในของฟักครับผม พวกฟักพวกแฟงนะครับผมอันนี้เราเอาเนื้อข้างนอกไปแล้วข้างในที่เม็ดเกาะอยู่ครับผมเราก็จะเอามาใส่ไว้ อันนี้เขารู้สึกเขาจะชอบนะครับผมเพราะเนื้อเขาจะกินง่ายเนื้อเขาจะนิ่มเนาะเขาจะชอบ อันนี้นะครับเป็นฟักก็ได้แฟงก็ได้นะครับคือที่เอที่เนื้อกลวงๆอ่ะบวบอะไรพวกนี้เขาจะชอบทานนะครับผม อ่าส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงไหนอีกอ่ะอันนี้เป็นกล้วย ครับผมอันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับผมที่มันแตกเนาะที่หรือว่าลูกที่สุกแล้วก็ อ่าเราไม่สามารถทานได้เราก็มาหั่นเป็นชิ้นนะครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เขานะครับ เนี่ยเขาก็จะเกาะแล้วเขาก็จะกินนะครับผมอันนี้เป็นกล้วยกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ที่เหลือเราเอามาใส่ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้เรามาดูอันนี้อันนึงอันนี้เป็นดอกแครนะครับผมดอกแครบ้านที่เราใช้ รับประทาน แล้วมันเหลือจากที่เรา รับประทานไม่หมดเราก็เอามาใส่ให้เขากินได้นะครับผมเขาก็จะชอบกินเหมือนกันอันนี้ดอกแครเห็นไหมครับเขาจะเกาะ คือเขาจะกินได้หลากหลายมากครับผมอันนี้ก็จะเกาะตามข้างของกระชังที่เราเลี้ยงไว้ นะครับผม อันนี้นี่เห็นไหมเขาจะเกาะ มาอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็น อดอกชมจันทร์นะครับผมที่เขาร่วงแล้วเราเก็บไม่สามารถเอามารับประทานทันนะครับผมดอกเขาจะเหี่ยวเขาจะ โรยมาแล้วเราก็เลยเก็บออกมาให้ น้องหอยเขารับประทานนะครับผมเขาก็จะกินได้หลากหลายมากครับผม แต่ที่สังเกตที่เขาจะชอบนะครับชอบชอบมากเลยก็พวก เนื้อในที่กลวงๆนะครับ อันนี้จะเป็นฟักบวบแฟงพวกนี้จะกินได้หมด คือเขามีอะไรเขา ต้องลองลองทดลองให้เขากินนะครับผม เขาก็จะกินได้หมดครับผมก็คือสามารถให้เขา เก็บพวกเศษอาหารที่เราทานไม่ทันนะครับผมเราก็จะเอามาใส่ไว้ในกระชังให้เขารับประทานได้นะครับผม อันนี้จะเป็นหอย ที่อายุนะครับผมอายุเขา เดือนครึ่งนะครับผมตัวจะใหญ่มาก เนี่ยครับถ้าเทียบกับหัวแม่มือ นะครับผมจะได้หัวแม่มือได้ นะครับผมโตไวครับผมแล้วก็ไม่ไม่สิ้นเปลืองเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออาหารพวกอาหารปลาดุกหรือว่า หัวอาหารให้เขาครับผมโดยเฉพาะพวกเศษอาหารหรือว่าเศษผัก นะครับผมผักผลไม้เขาจะชอบมาก ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะสำหรับใครที่เอามาเลี้ยงในกระชังแล้วก็ จะให้อาหารเขา ถามว่าอาหารจะเอาเป็นอาหารอะไรคือเรามีอะไรเราให้อย่างนั้นนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นความหลากหลายของเขา อายุเขาประมาณเดือนครึ่งนะครับผมจะเยอะมาก เราก็จะปล่อย รวมๆกันไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเยอะถือว่าเยอะอยู่นะครับผม อ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ คงจะมีเนาะประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับอ่าคนที่จะเอาหอยเชอรี่ไปเลี้ยงแล้วก็ อยากรู้ว่าหอยเชอรี่เขาทานอะไรได้บ้าง พวกผักผลไม้อะไร คือยังมีอีกหลากหลายนะครับผมที่เราเอาใส่ได้พวกสับปะรดแตงโม หรือว่าที่เรา เห็นว่าเราทานไม่หมดนะครับผมเราเอามาใส่ให้เขาเขาจะชอบกินนะครับผมคือประหยัดค่าอาหารไปได้เลยอ่าโอเค เดี๋ยว อี พี อื่นถ้าตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอีกว่าเขาสามารถ มีอะไรให้เขารับประทานได้อีกเนาะอันนี้ก็เอาไปเลี้ยงช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะหาอะไรทำไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับ อี พี นี้ไปเจอกัน อี พี หน้าโอเคสวัสดีครับผม